ลองทำดู Just Try It podcast.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเอ่อเรื่องการใช้ชีวิตสู่ความสำเร็จกันนะครับ โดยเราได้แรงบันดาลใจมาจากแนวคิดที่เอ่อหลายคนเชื่อว่าเป็นของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จากวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจที่เราดูกันมา เป้าหมายก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมา เพื่อเป็นไอเดียให้ทุกคนที่กำลังค้นหาเส้นทางของตัวเองอยู่นะครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะมันเหมือนกระตุ้นให้เรามองอะไรต่างไปจากเดิม ชวนให้เราตั้งคำถามกับตัวเอง กับความสำเร็จในมุมที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อันนี้เหมือนจะเน้นว่าจินตนาการนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ใช่ไหมครับ เป็นเหมือนภาพร่างอนาคตที่เราอยากเห็น
ติดอยู่ในกรอบเดิมๆ ทำอะไรซ้ำๆ ผิดพลาดเรื่องเดิมๆ วนไปวนมา แต่พอเรากล้าจินตนาการปุ๊บเนี่ย มันเหมือนเอ่อปลดล็อกข้อจำกัดเลยนะคะ ทำให้เรากล้าตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้น ท้าทายขึ้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูเสี่ยง หรืออาจจะล้มเหลวบ้าง แต่จริงๆ แล้วการได้ลองมันก็ดีกว่ามาเสียดายทีหลังเนาะคะ มันคือการก้าวข้ามกำแพงความคิดบางอย่าง ที่บางทีสังคมก็สร้างให้เราโดยไม่รู้ตัว
อืม พอเรามองไปข้างหน้าด้วยจินตนาการแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการมองปัจจุบันกันบ้างครับ แนวคิดที่ว่ามีสองวิธีในการใช้ชีวิต คือมองว่าไม่มีอะไรเป็นปาฏิหาริย์เลย หรือมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือปาฏิหาริย์อันนี้คือการปรับมุมมองของเราล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือทางเลือกของเราเลยว่าจะมองเห็นความพิเศษในสิ่งรอบตัวไหม คือลองคิดดูง่าย ๆนะคะ แค่การที่เรามีชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ย มีคนเคยคำนวณไว้ว่าโอกาสมันน้อยมากๆเลยนะหนึ่งใน สี่ร้อย ล้านล้านเลยนะ การที่เราฝึกมองเห็นปาฏิหาริย์เล็ก ๆ ในแต่ละวันเนี่ย มันช่วยให้เราเอ่อไม่จมอยู่กับอดีต หรือว่ามัวแต่กังวลกับอนาคตมากไป แต่เป็นการเปิดใจรับรู้ความมหัศจรรย์ของชีวิตของธรรมชาติ หรือแม้แต่ศักยภาพในตัวเราเองนะอกปัจจุบันขณะนี้เลยค่ะ
การมีมุมมองแบบนี้ การกล้าฝัน บางทีมันก็อาจจะเจอแรงต้านได้นะครับ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเจ็ดวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มักเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากความคิดที่ธรรมดา หมายถึงคนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจหรือต่อต้านสิ่งที่เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรใหม่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ บางทีแรงต้านมันก็มาจากอาจจะมาจากความกลัวของคนอื่นนะคะ หรือการที่เราเปลี่ยนไป มันไปสะท้อนบางอย่างที่เขาอาจจะขาดไป หรือยังไม่อยากเผชิญหน้ากับมัน สิ่งสำคัญที่สุดเลย คือเราต้องมั่นคงซื่อสัตย์กับตัวเอง กับสิ่งที่เราเชื่อว่ามันถูกต้องทำในสิ่งที่ใช่สำหรับเรา แล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะคะ คนที่เขาแคร์เราจริงๆเนี่ยสุดท้ายเขาจะพยายามเข้าใจเราเอง ส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะต้องปล่อยวางไปบ้างนะคะ ใช้ชีวิตของเราอย่างมีเป้าหมาย ไม่ต้องกลัวที่จะแตกต่าง หรือฝันให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ แล้วพอเจอปัญหาหรืออุปสรรคจริงๆล่ะครับ แนวคิดเรื่องเราไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีคิดแบบเดียวกับตอนที่สร้างมันขึ้นมา อันนี้น่าจะเข้ามาช่วยได้ รวมถึงนิยามความวิกลจริต ที่บอกว่าคือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆแต่คาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างออกไปด้วยใช่ไหมครับ
ออกไม่ได้แล้ว ก็ต้องกล้าหาทางใหม่ ไม่ได้แปลว่าต้องล้มเลิกเป้าหมายนะคะ แต่อาจจะต้องลองเปลี่ยนเส้นทางดูบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือ ความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่ๆจริง ๆ นะคะ ความผิดพลาดมันคือสัญญาณของการเรียนรู้ การเติบโต คนที่กล้าลองผิดลองถูกเท่านั้นแหละ ที่จะเจอหนทางใหม่ๆ การยอมแพ้ต่างหากคือความล้มเหลวที่แท้จริงค่ะ ต้องเรียนรู้จากมัน
อืม ซึ่งการจะกล้าลองผิดลองถูกหรือหาทางใหม่ ๆ ได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยสิ่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ เรียนรู้จากเมื่อวาน ใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ มีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดตั้งคำถาม ความสงสัยใคร่รู้นี่ ดูเหมือนจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดเป็นกรด หรือมีพรสวรรค์อะไรพิเศษเลยนะคะ แค่มีความสงสัยใคร่รู้อย่างแรงกล้า หรือที่เขาเรียกว่า passionately curious นะคะ การไม่หยุดตั้งคำถาม ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค้นหาสิ่งใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก แล้วมันก็ช่วยให้เรายังมีความหวัง มองไปข้างหน้าได้เสมอว่าสิ่งที่ดีกว่าเดิมมันยังรอเราอยู่
และทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ก็อาจจะสรุปรวบยอดได้ด้วยแนวคิดสุดท้ายนี้นะครับ จงมุ่งมั่นที่จะเป็นคนมีคุณค่ามากกว่าที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จ
อืม เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ความสำเร็จหรือแม้แต่ความร่ำรวยเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ผลพลอยได้ แต่แก่นแท้จริง ๆ มันคือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ให้กับคนรอบข้าง ให้กับโลกใบนี้ การที่เราพยายามเพิ่มคุณค่าในทุก ๆ สิ่งที่เราทำในทุกความสัมพันธ์ที่เรามีเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่มันยั่งยืน แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเงินหรือตำแหน่งอีกนะคะ
ถ้าให้ผมลองสรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ หัวใจสำคัญของการเดินทางสู่ความสำเร็จตามแนวคิดนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง พลังของจินตนาการ การเลือกที่จะมองโลกในแง่บวก การยืนหยัดเมื่อเจอกับแรงต้าน การเรียนรู้ปรับตัวจากความผิดพลาด แล้วก็การไม่หยุดที่จะสงสัยใฝ่รู้ และสุดท้ายคือการมุ่งสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับชีวิต
ใช่เลยค่ะ ก่อนจะจบกันไป อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดต่อนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้มีความคิดที่ธรรมดาแบบไหน ที่อาจจะกำลังจำกัดศักยภาพเราอยู่โดยไม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่า หรือเราจะลองเริ่มมองหาปาฏิหาริย์เล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง เพื่อให้มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิง ให้เรากล้าลงมือทำอะไรใหม่ ๆ ให้กับชีวิตค่ะ